สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นึกอยากกินยำขนมจีนนะคะ ดูวัตถุดิบของเราก็จะมีถั่วฝักยาว มีพริกขี้หนู มีผักชี มีหัวหอม ต้นหอม มะนาว เอ่อ ขนมจีนแล้วก็ปลาทูทอดนะคะ คุณผู้ชม ยังไม่เคยทำเลยนะคะ ยำขนมจีน ปกติก็จะซื้อเขาทาน เลยมาเปิดดู เอ๊ะ ในตู้เย็นเรามีวัตถุดิบเนาะ ก็ลองมาทำดู เครื่องอาจจะไม่ครบเหมือนที่เขาทำขายกันนะคะ เพราะว่าเรามีอะไรเราก็ใส่ไปตามนั้นเนาะ ก็ลองมาฝึกทำดูว่าจะทำอร่อยไหม หรือทานได้ไหม ก่อนที่จะไปทำยำขนมจีนนะคะ ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะปลาทูกันก่อนดีกว่าเนาะ แกะปลาทูก่อน อ้าว ลอกออกเลย ก็จะเก้ๆกังๆหน่อยนะคะ คุณผู้ชม อ้าว แน่ โอ้ ออกมาเป็นชิ้นใหญ่เลยค่ะ ร้อนด้วยค่ะ เพิ่งทอดเสร็จ ก็ไปดูคุณครู YouTube มานะคะ หลายๆช่อง ก็เลยเอามาลองทำตามดู เผื่อว่าจะทำได้สำเร็จเหมือนอย่างเขา ระวังก้างมันด้วยนะคะ แต่ดีปลาทูเนี่ยก้างมันจะใหญ่หน่อย มองเห็นง่าย บีบีออกหน่อยเนาะ ไม่งั้นชิ้นจะใหญ่เกินไปมันก็น่าจะมีหลงเหลือก้างติดไปบ้างนะคะ คุณผู้ชม นี่ไง ฉีกไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวขอแกะปลาทูแป๊บหนึ่งนะคะ แกะปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชม เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเตรียมยำกันเลยดีกว่านะจ๊ะ หลังจากที่ดูคุณครู YouTube มาแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าให้ปรุงน้ำ น้ำยำก่อน เดี๋ยวเราใส่น้ำปลาร้านะ ยำแบบน้ำปลาร้านะ สักสองทัพพี โอ้ยยังไม่ทันได้ยำเลยค่ะคุณผู้ชม น้ำลายเริ่มมาแล้วค่ะ แล้วก็มะนาว อืม โอ้ย มะนาวนี่ได้หนึ่งทัพพีเลยนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อ้าว ลืมพริกป่นนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปหยิบพริกป่นก่อนนะจ๊ะ พริกป่นมาแล้วจ้ะ เราไม่น่าจะใส่เผ็ดมากนะคะ เพราะว่า มีลูกโดดด้วย สักสองทับ เอ้ย สองช้อนจะไปสองทัพพีเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้ยนี่ยังมาทำไม่ทันจะเสร็จเลยนะ น้ำลายมาใหญ่โตแล้ว เราก็ใส่ข้าวคั่ว เอ๊ะ เดี๋ยวชิมรสก่อนแล้วค่อยใส่ข้าวคั่วเนาะ อืม เห็นชัดไหมคะคุณผู้ชม พื้นที่ก็จะคับแคบหน่อยนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวเราใส่รสดีไปสักนิดนึงนะ กระชับรสชาติด้วยรสดี หน่อยนึงนะคะ รสดีก็จะเค็ม ออกรสเค็มเหมือนกันจ้ะ อืม เป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราเอาผักลงไปเลยเนาะ แต่ชิมรสชาติหน่อยหน่อยนึงก่อนเนาะ อือหือ เค็มอยู่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเอาผักใส่เลยเนาะ ใส่ไปให้หมดเลย หัวหอมต้นหอม ผักชีพริก จัดเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม ก็จะเก้ๆกังๆหน่อยนะคะ ครั้งแรกที่ทำค่ะ แม่ครัวฝึกหัดนะคะ อืม น้ำหาย ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยเนาะ ถูกสูตรหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม ข้าวคั่ว แต่ก็ออกรสชาติเผ็ดแล้วนะคะคุณผู้ชม ขนมจีน นี่นะจ๊ะ ฉีกมันหน่อยดีกว่า เส้นยาวมาก อืม เอาอีกสักจับหนึ่งเนาะขนมจีน ทำแบบเยอะๆไปเลย จะมีใครกินด้วยไหมเนี่ย ขนมจีนก็ติดมือ ต่อไปก็ใส่ปลาทู เอาละน้ำไม่มีเลยค่ะคุณผู้ชม สงสัยขนมจีนดูดเข้าไปหมดแล้ว ขณะนี้ขนมจีน กินน้ำยำไปหมดแล้วค่ะ อืม กลิ่นก็หอมนะ เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อนเนาะว่ารสชาติเป็นยังไงขาดอะไรไหม ชิมด้วยกันค่ะคุณผู้ชม มา ชิมก่อนนะ อืม อืม ก็อร่อยแล้วนะคะ รสชาติใช้ได้แล้ว ออกเค็มๆเปรี้ยวๆค่ะ กำลังดีละ โอเค ผ่านอยู่นะ เมนูนี้ เดี๋ยวเราจัดใส่จานกันเลยนะจ๊ะ โอ้โห ต้องเทอย่างนี้แล้วค่ะ เส้นมันยาวมาก อื้อหือ น้ำไม่มีเลยนะคะ ขนมจีนกินน้ำหมดแล้ว โอ้โห แต่ก็อร่อยจริงๆนะเมนูเนี้ย ใครทำก็น่าจะอร่อยเนาะ ว้าว คุณผู้ชม เสร็จแล้วจ้า เมนูขนมยำขนมจีนนะคะ เฮ้ย ดูสก่อน ทำได้ โอเค คุณผู้ชม มาลองชิมยำขนมจีนด้วยกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ